โอ้ ขี้ตึงๆ ขอเหอะ ออกเหอะ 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 40 โรล ออกเถอะ ออกเถอะ เออ นี่แหละ นี่แหละ กล่องใส่แมว อุ้ย ผมอยากจะร้องไห้ คือตอนนี้ผมไม่มีแรงแล้วทุกคน คือผมไม่มีแรงแล้ว ตัว 4 ดาว ตัวที่อวย ผมฟาร์มของมาตั้งเยอะ
って、ぼっちちゃん顔やばいって。
และนี่ก็เป็น damage ที่ผมทำได้ณตอนนี้ด้วยอาวุธ 4 ดาวนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ ขอบคุณนะครับ กราบสบายดีทุกคน กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องจันดีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมากดกาชานะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นผมจะฝึกกดก่อนนะครับ แล้วผมจะกดตู้ยาเอะเนี่ย ยาเอะ โอเคแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า <laughs> แล้วดูน้องแมวดิ โอ้ย วันนี้ผมจะมากดแค่น้องแมวนะครับ ยาเอะออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้ แต่ว่าผมจะมาฝึกกดว่าในโหมดทดลองนี่มันจะออกในกี่โลนะครับ ทุกคนเรามาฝึกกัน โอเคนะครับ ไม่รอช้าทำการกดเลยครับ 10 โลจะออกหรือไม่ออกนะครับ ตัวละครอะไร Kirara หรือเปล่านะผม ใช่ Kirara นั่นแหละ ม่วงมาแล้ว ม่วงมาแล้ว มาแล้ว ออก ออกหรือไม่ ออกหรือไม่ ออก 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 โอ้ ไอติม คือโหมดทดลองยังไม่ออกอะทุกคน ผ่านไป 10 โลแล้วนะ อันนี้คือทดลองก่อนแล้วค่อยมากดตัวจริง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ได้อะไร โอ้ ดาบโง่ๆนะครับ <laughs> โอเค โอเคนะ 10 โลมาแล้ว 20 โล Kirara ต้องมาแล้วแหละ Kirara อุ้ย ไม่ได้ ดูดิว่าได้อะไร ปึ๊บ โอ้โห ขี้ตึงๆ จังหวะนี้ <laughs> ขี้ตึงๆ อะไร น้องไอติมอีกแล้ว เฮ้ย อุ้ย โกโร อุ้ย ไม่ออกทุกคน คือ 20 โลแล้วนะเนี่ย เอ้ย น้องแมวไม่ออกจริงดิ เอาไปอีก ขอเหอะ ขอเหอะ ขอ 30 โลนะ อย่าออกเยอะ ผมแบบ ถ้าออกเยอะผมไม่มีอาวุธให้นางนะ โอ้โห ขี้ตึงๆ <laughs> ยาเอะจะออกไหมเนี่ย คือ 4 ดาวไม่ออก จะออกยาเอะก่อนแล้ว โอ้โห ยูจิน เฮ้ย เอาจริงดิ นี่คือ 40 30 แล้วนะ อันนี้คือ 40 โล <laughs> ไม่ออกจริงดิ น้องแมว ดู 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 โอ้โห ขี้ตึงๆ ขอเหอะ ออกเหอะ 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 40 โล ออกเหอะ ออกเหอะ เออ นี่แหละ นี่แหละ กล่องใส่แมว <laughs> มีชื่อเล่นๆให้กล่องใส่แมว ออกแล้วทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้น้อง Kirara มาแล้วนะครับทุกคน เอา เดี๋ยว ตัวละครนี้ Kirara เนี่ยตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วทุกคนโอเคก็อยู่นี่40 โลนะครับโอเคเรามาลองว่าในเกมหลักมันจะกี่โลนะครับทุกคน เฮ้ยอดใจรอไม่ไหวแล้วทุกคน40 โลนะครับโอเค40 โลตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ70 โลนะครับ40 โลสินะพรแห่งดวงจันทร์ ก็เก็บไปก่อนเลยอ๋อฮะอ๋อตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วทุกคน ฮะน้องแมวก็เป็นแบบคนส่งอินาซึมะสินะอุ้ยอะไรอะดูเอลอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เอาเป็นว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วกัน คนส่งอินาซึมะสินะ คนส่งมีพัสดุมาส่งครับไปอยู่ตรงไหนดีไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงไหนดีอะทุกคน อ๋อเอาเป็นว่าผมไปอยู่เกาะแมวดีกว่า เกาะแมวเกาะแมวเกาะนี่เกาะน้องแมว นี่ มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ เนี่ยมาอยู่น้ำตรงนี้แหละอู้มีอู้อะไรมี quest ที่ยังไม่ได้ทำ <laughs> โอเคมาอยู่ตรงนี้นะโอเคนะเราจะอธิษฐานน้องแมวก่อนเลยทุกคน โอเคในนี้ผมจะกดเป็นตู้ยาเอะนะครับเผื่อมันจะออกยาเอะหรือเปล่าหรือว่าจะหลุด rate ก็ไม่รู้โอเคนะครับขอเป็นตู้ยาเอะนี่ตัวที่ผมต้องการก็คือตัวสีดาวนะครับโอเคไม่รอช้าเรามากดกันเลยทุกคน นะโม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 จงออกใน10 โล <laughs> โอเคนะครับตัวทดลองคือ40 โลนะครับตัวจริงจะกี่โลกันปั๊บไปเลยทุกคน ม่วงมาแล้วม่วงมาแล้วออกไว้ออกไว้10 โลไว้10 โลไว้ โอ้ยดาบโง่โง่ธนูโง่โง่ ค้อนโง่โง่ โอ้โหหอกโง่โง่ โอ้โห โอ้โหขาวจั๊วโอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย กูตกใจนึกว่าได้น้องแมวใน10 โล หมดแล้วเปล่ายังมีอีกไหมโอ้ไม่มีแล้ว10 โลอ่ะทุกคนไม่ออกอ่ะโอเค20 โลคือตัวทดลองคือแบบ40 โลสินะตัวนี้มันจะกี่โลกันแน่ตัวจริงจะกี่โล ดาบโง่โง่ค้อนโง่โง่ดาบโง่โง่ เอ้ยเอ้ยตกใจเอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> หัวใจเต้น โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหทำให้ดีใจ <laughs> ในสมุดอะไรก็ไม่รู้มาโอ้โหอย่าบอกนะโอ้ยไอติม โอ้ยไม่ออกจริงอะดิ แต่ก็ยังดีนะอันนี้ double ทองdouble ม่วง เอาจริงดิไม่ออกดิ อย่าบอกนะ <laughs> โอ้มาแล้ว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  มาอันนี้ต้องได้อันนี้ต้องได้ผมมั่นใจว่าอันนี้ต้องได้แน่นอน ดาบโง่โง่ดาบโง่โง่สาธุสาธุ ออกมายัง ออกยัง ออกเถอะ ออกมา โอ้ยไม่ใช่ ไอ้อะไรเนี่ยทุกคน30 โลแล้วนะ เอาจริง เอาจริงดิ เอาจริงดิ40 โล ตัวทดลองคือ40 โล อันนี้ตัวจริงนะครับ ตัวจริงจะออกในกี่โล โอ้ยขอละขอละอย่าให้โลผมหมดเลยอย่าผมไม่อยากเอาตัวทอง แต่ผมอยากได้ตัวแบบตัวสี่ดาว แต่ว่าเผื่อมันหลุดก็จะเอาตัวยาเอะเลย โอ้โหเอาจริงดิ อย่าบอกนะ เอ้ยผมเริ่มแบบเริ่มหมดหวังแล้วทุกคนคือแบบโลมันก็เริ่มหมด เอาอะไรเนี่ยทุกคนน้องไอติมอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย40 โลแล้วนะ โอ้โหไม่มีหวังแล้วทุกคนคือ70 โลไม่ได้อ่ะ70 โลไม่ได้สี่ดาว เหลือ30แล้วทุกคน <laughs> โอเคไป50 โลนะครับ ตอนนี้คือ50 โลแล้ว คือน้อง Kirara ยังไม่มาเลย อะไรวะเนี่ยใจร้ายเกินไปไหมน้อง โอ้อะไรอีกวันนี้ คือผมไม่หวังแล้วล่ะ เห็นไหม <laughs> เกินไปไหมทุกคน ตัวสี่ดาวนะไม่ใช่ตัว5 ดาวนะ โอเค60 โล5 ดาวออกแล้วมั้งเนี่ยนั่น5 ดาวออกแล้วอ่ะ แต่ว่าสี่ดาวยังไม่ออก อะไรวะเนี่ย โอ้ยผมอยากจะร้องไห้ <laughs> อะไรวะเนี่ย มาดูว่า5 ดาวจะหลุด rate อีกไหมขอละขออย่าหลุด rate แล้วกัน คือ Kirara ไม่ออก5 ดาว5 ดาว โอ้ยทุกคน
What the fuck? What the fuck was
คือตอนนี้ผมไม่มีแรงแล้วทุกคน คือผมไม่มีแรงแล้วตัวสี่ดาวตัวที่อวย ผมฟาร์มของมาตั้งเยอะ กติก
What the fuck? What the fuck was that?
โอ้ยสี่ดาวก็ไม่ออก5 ดาวก็หลุด rate โอ้ยชีวิตมันช่างโหดร้าย ยาเอะ ทิ้งไปเถอะไม่ออกแล้ว เศร้าอ่ะทุกคน ไม่ออกอ่ะ เอาจริงดิ โอเค70 โลนะครับ นี่คือ70 โล อันนี้คือผมไม่ต้องลุ้นแล้วแหละ อย่างนี้แหละ โอ้ยกว่าจะออก คือแบบหมดหวังแล้ว แต่ดันมาออกอะไรวะเนี่ย โอ้โหทำให้ผมแบบเศร้าไปเลย ในที่สุดก็ได้แล้วทุกคน โอเค น้องแมวตัวสีดาว อันนี้คือผมฟาร์มของมารอแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราไปดูกัน คือตัว5 ดาวผมไม่ค่อยอยากได้ ผมอยากได้ตัวสีดาวตัวใหม่นั่นแหละ เนี่ย Kirara
経費旅行。
โอเค โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะทุกคน น่ารักอ่ะ อันนี้คือผมชอบนะ ผมชอบมากๆ เป็นตัวอวยเลยแหละ ผมว่าผมเป็นตัวอวยเลยแหละ ถึงมันจะไม่ใช่ตัว damage หลัก แต่ผมจะให้3มงเลย ให้น้องเอา3มงเลย เพราะว่าผมอวยไงทุกคน อันนี้ก็เป็นน้องแมว เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นน้องแมวต้องทำไงอ่ะ กดค้างสินะ น่ารักอ่ะทุกคน น่ารักมากอ่ะ โอเค เป็นน้องแมว เอา speed ไม่ได้ คือพอเราแบบ dash แล้วมันจะกลายเป็นน้องแมวเลย คือไม่กลายเป็นกล่องเลย คือเราต้องแบบวิ่งทั่วไปปกติใช่ไหมขึ้นเขาได้ <laughs> น่ารักอะทุกคน <laughs> น่ารักนะ ชอบชอบชอบมากๆเลย โอเค โอเค เรามาเพิ่มพรสวรรค์เพิ่มเลเวลน้องกันเถอะผมโอเค อย่ารอช้าหลังจากอัพ skill เราก็ไปทดสอบ damage กันเลยโอ้โห damage 80,000 เลย ไหนมาลองหน่อยนี่น้องแมวที่เขาบอกว่าสายโล่ แต่ผมเล่นเป็นสาย DPS ครับ อาวุธที่ใส่ให้น้องคือดาบ4ดาวนะครับและนี่ก็เป็น damage ที่ผมทำได้ณตอนนี้ด้วยอาวุธ4ดาวนะครับ ผมมีแผนว่าจะเปิดดาบพี่แต้มให้น้องนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอเปิดหรือไม่ และคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับทุกคน ทุกคนเห็นความโหดของน้องหรือยัง เขาบอกว่าน้องเป็นสายโล่ แต่ผมเอามาทำเป็น DPS ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เนื่องจากว่าน้องเป็นตัวอวยก็เลยเอาน้องมาทำเป็น DPS เล่นๆเนาะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
お荷物です。